เผยทีเซอร์ทางการ vivo V ห้าสิบ ยืนยันดีไซน์คล้ายเดิม มี สาม สีหลัก พร้อมกล้องคู่จาก ZEISS ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เผยทีเซอร์ทางการของ vivo V ห้าสิบ ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยเผยให้เห็นถึงดีไซน์ สเปคหลัก และความจุของแบตเตอรี่ครบเลยครับ โดย V ห้าสิบ จะใช้ดีไซน์ที่เหมือนกับ เอส ยี่สิบ ที่เป็นโมเดลของจีนตามคาดครับ ที่จะมีทั้งหมด สาม สีคือ Rose Red Titanium Grey และ Starry Blue โดยสีน้ำเงินจะมีความพิเศษคือ การใส่เทคโนโลยี ทรี ดี Star เข้าไปในฝาหลัง เพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ระยิบระยับ เลียนแบบท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยครับ ส่วนที่ฝาหลังก็จะมีกล้องหลังคู่ พร้อมด้วยการพัฒนากับทาง ZEISS เหมือนเดิม และยังมีไฟ Aura Light แอล อี ดี ได้เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมโฟกัสอัตโนมัติ ซึ่ง V ห้าสิบ ยังเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ V Series ที่มาพร้อมหน้าจอโค้งสี่ด้าน Quad Curve มี panel แบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม นอกจากนี้ฟีเจอร์หลักอีกอย่างก็คือ การรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด นอกจากนี้ฟีเจอร์หลักอีกอย่างก็คือ การรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปดทับหกสิบเก้า รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า ส่วนการเปิดตัวตอนนี้ยังไม่มีเผยออกมาว่าวันไหน แต่คาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้ครับ